โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมลืมพูดกิจกรรมไปหนึ่งกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นและใครที่หาเว็บเติมเกมที่ถูกเติมไวขั้นเทพอย่างเทพฮับตอนนี้ระบบคูปองส่วนลดก็มาแล้วกดค้นหาโค้ด Mark AP แล้วเก็บโค้ดได้เลยรีบเก็บด่วนโค้ดมีจำนวนจำกัดและโค้ดสามารถกดใส่ตอนเติมได้เลยส่วนลดและโค้ดก็จะขึ้นโชว์ให้แบบนี้เติมถูกเติมไวต้องเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเข้าไปเติมได้เลย วงล้อเก้าเพชรนั่นเองนะครับผมก็จะมาแล้วเช่นเดียวกันแล้วใครที่รอใส่เซตนี้นะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นหมวกบอลซี่นะครับผมหรือว่ากางเกงเครื่องแบบอังกฤษก็รอได้เลยนะครับวันที่ ยี่สิบสาม มาเป็นตู้ lucky token กลางที่จะใช้ โทเค็นนะครับผมโทเค็นตัวไม้แขวนเสื้อเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นตู้ lucky ปกตินั่นแหละนะครับผมแล้วก็ใช้โทเค็นตัวนี้แลกได้นะครับใครมีเยอะๆก็รอแลกได้เลยนะครับผมทั้งบอลซี่แล้วก็เครื่องแบบอังกฤษนะครับผมนะแล้วก็ จะมีกิจกรรมวงล้อนะครับผมวงล้อเก้าเพชรนะครับก็จะมาในวันที่ยี่สิบนะครับผมยี่สิบกันยายนนะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกกันยายนเลยนั่นเองแล้วก็เอาชุดใหม่ก่อนดีกว่านะครับผมชุดใหม่ก็จะมีเป็นชุด ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับผมราชาแหกโค้งนะครับผมไม่รู้ว่าชื่อชุดมันเอามาจากไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทรงผมก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับผมเป็นแบบว่าสีแบบสีน้ำเงินม่วงๆนะครับผมเหมือนไอชุดกิ้งก่าที่มันเคยมาที่เป็นสกากิ้งก่านะครับผมนะแล้วก็มีเสื้อนะครับผมนี่เอวลอยด้วยนะครับผมเอวลอยด้วยของผู้ชายนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกางเกงนะครับผมกางเกงต้องใส่กับเอวสูงไหมมันจะเป็นเอวลอยแบบนี้นะครับผมนี่กางเกงนะครับผมแล้วก็ รองเท้านะครับผมแต่ว่ารองเท้าสวยอยู่นะผมว่าใส่แยกผมก็น่าจะ น่าจะใส่อยู่นะครับผมมันเป็นรองเท้าผ้าใบเสริมส้นที่ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูใหญ่อะไรมากนะครับผมดูพอดีกับเท้าพอดีเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีผ้าปิดปากนี้ผ้าปิดปากอย่างสวยผมบอกเลยนะครับดูว่า เป็นแถบแดงกับสีม่วงๆนะครับผมนี่แล้วก็เป็นผ้าปิดปากดำแบบดำล้วนเลยนะครับผมนี้อย่างสวยนะผ้าปิดปากนะอันนี้ก็เป็นชุดผู้ชายนะครับผมแล้วก็จะมีตัวชุด ชุดผู้หญิงด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นราชินีสี่แยกนะครับผมดูชื่อชุด <laughs> ดูชื่อชุดแต่ละชุดนะโอ้โห นะครับผมทรงผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะผมออกแนวแบบว่า เอ่อซิ่งซิ่งหน่อยนะครับผมแบบปัดข้างเนาะไฮไลท์สีแดงสีม่วงแบบนี้นะครับผมตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้เลยด้านหลังเป็นลายกะโหลกนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวลายแบบว่าเหมือนกับเส้นชัยนะครับผมอยู่บนเสื้อด้วยหมายเลขศูนย์หนึ่งมีดาวอยู่บนทางด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ด้านในเป็นเสื้อสีดำแบบนี้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เป็นเอวลอยคอปกตั้งเสื้อหนังนะครับแล้วก็กางเกงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสั้นข้างยาวข้างมีพวงกุญแจสายฟ้าห้อยอยู่ที่เอวด้วยนะครับรองเท้าก็เป็นคล้ายๆของผู้ชายเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะแล้วก็มีผ้าปิดปากนะครับผมของผู้หญิงผมว่าไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แต่ว่าของผู้ชายเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับผมนี่ดูผ้าปิดปากฮะอย่างเท่นะครับผมบอกเลยรอจัดกันได้เลยใครดวงดีก็เก้าเพชรนะครับผมแล้วก็ชุดเก่านะครับผมชุดเก่าก็จะมีเป็นตัว เอ่อเซตคาปิบาร่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนนะไม่แน่ใจว่าอ่าผมเปิดไปหรือยังนะครับผมเดี๋ยวหาก่อนน่าจะเป็นแถบม่วงแบบว่าม่วงธรรมดาเนาะอ่าโหดองไว้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่ได้เปิดอ่าเป็นชุดนี้นะครับผม Country Face นะครับผมใครเป็นแนวแบบเม็กซิกันเม็กซิโกนะครับผมเซตนี้ก็สวยเลยนะครับผมดูรองเท้าฮะรองเท้าโคตรเท่นะครับผมนะเป็นแบบดำเขียวแบบว่าเหมือนกับอ่าเหมือนรองเท้าผ้าใบนะครับผมแต่เป็นว่าแบบเป็นแบบสวมนั่นเองนะครับผมเหมือนรองเท้าแตะไปด้วยนั่นเองเนาะตัวเสื้อนะครับผมนี้ออกแนว street หน่อยนะครับผม street street จ๋าเลยตัวนี้นะครับแล้วก็มีอ่ากางเกงนะครับผมดูฮะโอ้โหขาดเข่าแบบขาดเยอะนะครับผมแล้วก็มีลายแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่สวยอยู่นะกางเกงนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวหนวดด้วยนะครับผมนี่ตัวหนวดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมชุดนี้ก็ใครยังไม่มีนะครับผมหรือว่าใครรอบที่แล้วยังไม่ได้จัดก็รอจัดกันได้เลยในวงล้อเก้าเพชรวันที่ยี่สิบกันยาเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ของผู้หญิงก็มีนะครับผมของผู้หญิงเนี่ยผมบอกเลยว่ากางเกงเนี่ยสวยมากๆนะครับผมก็คือจะเป็นกางเกงตัวนี้เลยนะครับผมนี่อันนี้เป็นชุดของตัวผู้หญิงนะเป็นเซตเดียวกับไอ้เม็กซิโกเมื่อกี้นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าก็เป็นของผู้หญิงผมน่าจะยังไม่ได้เอานะรอบที่แล้วรอบนี้เดี๋ยวผมก็จะมาจัดในวงล้อเก้าเพชรด้วยนั่นเองทรงผมเป็นแบบถักเปียนะครับผมเป็นแว่นหัวใจตัวเสื้อก็เป็น เสื้อกันหนาวนะครับผม street เช่นเดียวกันแต่ว่ากางเกงเนี่ยน่ารักมากๆนะครับใส่แยกคือสวยเลยสำหรับกางเกงเนาะใครที่รอบที่แล้วพลาดไปนะครับสาวๆก็รอจัดกันได้เลยนะครับผมนี่ในวันที่ยี่สิบวงล้อเก้าเพชรเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรมวงล้อเก้าเพชรนะครับผมนอกจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นใหม่นะครับผมที่คนดูเรียกร้องกันมานะครับว่าเออมันขั้นมันเป็นแบบไหนนะครับผมในซีซั่นหน้านะครับขั้นก็จะเป็นแนวแบบว่าแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเซตที่ชื่อว่า Silver Lining นะครับผมหรือว่าสายฟ้าเงินนั่นเองนะครับผมก็ชุดผมบอกเลยว่ามันไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ที่สำคัญเนี่ยคือมันมีท่า นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างสำหรับ Booyah Pass ซีซั่นหน้าในเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับผมนี่เดือนเกิดผมด้วยนะ ตัวชุดของผู้หญิงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยออกแนวสีม่วงๆนะครับผมมีเอฟเฟกต์เหมือนกับไอ้น้ำนะครับผมอยู่ตรงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงที่หัวไหล่ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นแบบเมฆสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์ข้างหลังเป็นอองศานะครับผมสามารถเปลี่ยนได้แบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นแบบสายฟ้าฟาดสีม่วงอะไรประมาณนี้ตรงเอวก็จะเป็นแบบว่า ใสๆด้วยนะครับผมโชว์นิดนึงนะครับผมแล้วก็มีกล่องดวงใจลายสายฟ้านะครับผมมีเป็นอ่าแบนเนอร์นะครับผมแบนเนอร์นี่เลยนะครับผมเลเวลที่ ยี่สิบ ของสายฟรีนั่นเอง แล้วก็มีรถกบสีม่วงนะครับผมใครที่ชอบสีม่วงผมบอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับผมสำหรับสีม่วงกับสีฟ้านั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นกล่องดวงใจนะครับผมตัวนี้น่ารักมากๆนะเป็นกล่องดวงใจสายรุ้งนะครับผมแล้วก็มีเมฆแบบนี้นะครับโหน่ารักจริงๆนะแล้วก็มีสายฟ้าด้วยนะครับสายฟ้าสีม่วงแบบนี้เลย Cloud Spark นะครับผมสำหรับกล่องดวงใจแล้วก็จะมี skin เนตนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นเมฆสีม่วงออกมานะครับแบบนี้เลยนะใครชอบแบบใครชอบตรีมฝนนะครับผมตรีมฝนตกนะฟ้าร้องฟ้าผ่าก็เหมาะเลยนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นโปรไฟล์ลายสายฟ้านะครับผมผมว่าสวยดีนะตัวนี้เหมือนแบบชาแซมอะไรประมาณนี้มี เอ็ก เอ็ม แปด นะครับระยะสอง reload หนึ่งลบเคลื่อนที่นะครับก็รูปทรงยังเป็นแบบว่า เอ็ก เอ็ม แปด อยู่นะครับลายตรงกลางก็จะเป็นแบบว่าพระอาทิตย์นะครับผมส่องแสงยามแบบว่าฟ้าหลังฝนอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่การลงสีก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับผมตัว skin ตัวนี้เนาะแล้วก็มีหมวกนะครับผมเป็นหมวกยวนย้อมสีด้วยนะตัวนี้นะครับผมนี่เป็นไงไอ้ตัวนี้หมวกยวนหรือหมวกเวียดนามผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเอ้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นหมวกยวนหรือเปล่าเดี๋ยวเขาไปดูแล้วกันนะครับผมเป็นย้อมสีม่วงนั่นแหละนะครับผมแล้วก็มีกระเป๋านะครับผมกระเป๋าเมฆสีม่วงมีร่มแบบนี้เลยนะเป็นเหมือนกับก้อนเมฆติดหลังนะครับมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าด้วยนะครับฝนตกด้วยนะอุ้ยสวยนะเนี่ยตัวนี้ทำเป็นเล่นไปนะครับผมแล้วก็จะมีตัวบอร์ดนะครับผมเป็นบอร์ดอ่าสายฟ้านะครับผมเป็นตรีมสายฟ้าหมดเลยตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวท่านี้นะครับผมเป็นแบบ เหมือนกับเปิดพัดลมนะครับผมแบบสวิตช์เปิดพัดลมอะไรประมาณนี้แต่สามารถแบบเปลี่ยนสภาพอากาศได้นะครับผมนี่ก็จะเปลี่ยนเป็นเมฆนะครับผมเปลี่ยนเป็น แสงอาทิตย์อะไรแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ของจริงผมว่าน่าจะสวยนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดนะครับผมเป็นชุดสำหรับของผู้ชายนะครับ Solar Cloud นั่นเองนะครับผมก็จะออกแนวสีฟ้ามากกว่าสีม่วงนะครับผมของผู้หญิงก็จะเป็นสีม่วงแบบม่วงไปเลยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับฟ้าหลังฝนนะครับผมมีเมฆมี แสงอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ทรงผมเสื้อกางเกงรองเท้าแยกได้สี่ชิ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวขั้น Booyah Pass ในเดือนหน้าหรือว่าเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงปืนผมถืออยู่เท่ไหม Gatling Gatling นะครับผม <laughs> ตอนแรกมันถือไม่ได้นะ skin เนี้ยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันก็มันก็ถือได้แล้วนะครับผมน่าจะ น่าจะปรับมาใหม่นะครับผมนี่ตัวนี้ Gatling Forsaken Crease นะครับผมตัวนี้เป็น skin ในขั้นนะครับผมว่าน่าจะต้องมีคนถามแหละเพราะว่าขั้นตัวนี้มันก็เก่าพอสมควรแล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ละกันในส่วนคลิปนี้นะผมมาอัปเดตกิจกรรมแล้วก็ Booyah Pass ให้ดูกันเนาะใครที่จะเติมรอนะไม่ว่าจะเป็นวงล้อเก้าเพชรนะครับผมบอสซี่หรือเครื่องแบบอังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่ผมได้พูดไปก่อนในคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็คลิปนี้นะครับก็เทพฮับนะครับผมไปเติมกันได้นะครับผมลิงก์อยู่ในคำอธิบายผมแก้ลิงก์ให้แล้วนะครับของใครที่เข้าไม่ได้เนี่ยลองกดเข้าไปดูใหม่นะครับผมลิงก์ใหม่น่าจะเข้าได้กันทุกคนนั่นเองใต้คลิปเลยนะครับผมเข้าไปเติมกันได้เนาะส่วนใครที่เติมไม่ได้เติมไม่เป็นจริงๆนะครับเข้าหน้าเว็บได้แล้วแต่ไม่สามารถเติมได้แนบสลิปไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ทักเพจแอปฟ้าไปได้เลยนะครับผมเพจเทพฮับผู้ติดตาม ห้าหมื่น นะครับผมประมาณนี้เลยก็ทักไปสอบถามกันได้มีมีการเพิ่มแอดมินเรียบร้อยแล้วน่าจะตอบไวขึ้นนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมแล้วก็คลิปหน้าเราอาจจะมาประกาศรายชื่อนะคนที่ได้ผ้าปิดปากลาวานั่นเองนะครับผมไว้เจอคลิปหน้า bye bye ทุกครู